ส่องชีวิตบี้สุกฤษฎิ์หลงใหลชีวิตเรียบง่ายในวัดและธรรมชาติไม่กลับมาค่ะ ใครก็ต่างคิดถึงและเฝ้ารอผลงานของนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์หรือบี้เดอะสตาร์เจ้าของตำแหน่งรางวัลขวัญใจมหาชน ห้า ปีซ้อน เพราะบี้สุกฤษฎิ์ตั้งแต่ที่เฟดตัวออกจากวงการไปใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ต่างจังหวัดอยู่กับวัดกับธรรมชาติก็ไม่เห็นบี้สุกฤษฎิ์รับงานเหมือนเคยค่ะ และแน่นอนว่าถ้าพูดถึงบี้สุกฤษฎิ์หนึ่งในเพลงฮิตของเขาก็ต้องเป็นเพลง I Need Somebody อยากขอสักคนซึ่งเป็นผลงานพาแจ้งเกิดตั้งแต่อัลบั้มแรกในชีวิตของบี้สุกฤษฎิ์เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับบี้สุกฤษฎิ์เล่าให้ฟังว่าเพลงนี้เมื่อก่อนมันถูกแต่งให้กับพี่ดูโอพี่น้องกอล์ฟพิชยะและไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุลนั่นเองค่ะ เพลงนี้ผมเรียกมันว่าเพลงส้มหล่น เพราะว่าตอนแรกเพลงนี้มันไม่ใช่ของผม มันเป็นเพลงที่แต่งให้กับศิลปินท่านอื่น ซึ่งกอล์ฟไมค์ได้ปฏิเสธเพลงนี้ ในตอนนั้นผมเพิ่งเข้ามาเป็นนักร้องใหม่ๆเลยบอกไปว่า งั้นผมขอนะครับ เขาก็เลยให้เพลงนี้มา ปรากฏว่าพอปล่อยเพลงปุ๊บ มันเป็นเพลงที่ทำให้ผมมีบ้าน มีรถ มีที่ดิน ใช้หนี้ให้กับพ่อแม่จนถึงทุกวันนี้เองครับ